ซื้อรถฟอร์ดแต่งล้อโตขนาด ยี่สิบสอง พร้อมยก ห้า นิ้ว และแต่งเท่รอบคันไปดูกันเลยค่ะ อยากได้แบบนี้นะคะไม่ยากค่ะ โทรหาวาเลนเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง สี่ คุณจะได้รถ Wildtrak เท่ๆแบบนี้ไปครอบครองค่ะ บ๊ายบาย